อิงค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ EJ อิงจ๋าอีซูซุพาเพลินนะคะ วันนี้อยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุเมโทรงามวงวานเช่นเคยค่ะ วันนี้อิงจะพามาส่องเจ้าคันนี้นะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะคะ คันนี้สีดำนะคะ แต่งแม็กโหลดจัดทรงให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวพาไปดู step การแต่งนะคะว่าลูกค้า request แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากอ่าล้อแม็กเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น ที อี นะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ หยอดขาว ส่วนยางก็จะใส่เป็นยาง Nitto นะคะ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ อ่ะไป เดี๋ยวเราไปดูอ่า step การโหลดนิดนึงนะคะ คันนี้ก็จะโหลดหน้าสองหลังสี่นะคะ จะเป็นทรงวัยรุ่นนิยมนะคะ ซึ่งเรียกว่ายีราฟแคระนั่นเอง เดี๋ยวไปดูด้านท้ายนิดนึงนะคะคันนี้ ด้านท้ายนะคะก็จะมีใส่ปิดท้ายให้ลูกค้านะคะ คันนี้แต่งแม็กโหลดจัดทรงร้านน้ากมลการยางนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมของวัยรุ่นนะคะ พ่อน้องออนิว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ
ตามจ๋ามาเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะ อ่า ให้ดูก่อนได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ภายในนะคะถ้าเป็นรุ่นอ่าไฮแลนเดอร์ตัวสั้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนัง Coolmax ค่ะ แล้วก็จะได้กุญแจรีโมทสองดอกเนาะอ่า ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เลย ภายในลูกค้าไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากนะคะ คือแต่งแบบเดิมๆเลยค่ะ แล้วพร้อมอ่าสิ่งนี้ลืมไม่ได้นะคะ เป็นวัดบูธค่ะ ส่วนตัวสั้นลงไปนะคะ ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะอ่า เราได้จัดโปรอยู่นะคะ กันที่สองสาวนะคะ EJ ค่ะ ราคารถนะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดพัน นะคะ พร้อมแต่งแบบนี้เลยค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทคุ้มไหมคะอิง
คุ้มมากค่ะ
อืม
ก็ถ้าใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ พร้อมแต่งแม็กโหลดจัดทรงนะคะ สามารถติดต่อเราสองคนได้นะ โอเคค่ะจ๋า
ส่วนท้ายนี้นะคะจากกอิงนะคะ EJ ค่ะอีซูซุพาเพลินนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ จะได้นำทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ ว่ามีแต่งรุ่นไหนบ้าง อาจไม่แน่ก็ได้นะอิง คลิปหน้าเราอาจจะพาบุก ไปร้านแม็กอ่า
ได้เลยก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรอ่าให้เพื่อนๆดูก็อย่าลืมฝาก
ค่ะ อุ้ยอุบอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน เราไม่บอกนะคะ โอเค
โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ